สวัสดีค่ะ สามถาสามสาวมาทักทายยามเย็นนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่แวะมาทักทายให้กำลังใจกับ สามสาวนะคะ ชมบรรยากาศยามเย็นนะคะ ความมืดเริ่มมาเยือนนะคะ ดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าไปแล้วนะคะ ก็จะ ความมืดก็จะเริ่มเข้ามาเนาะแต่บรรยากาศก็ยัง น่าชมอยู่นะคะ บรรยากาศยังสดใส ก็ชมบรรยากาศยามเย็นต่อไปนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ที่แวะมาทักทายให้กำลังใจกับสามสาวนะคะ ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ได้ยินเสียงนกเนาะเสียงนกร้องนะคะ มีนกก็ ทั้งนกกระปูด นกหัวขวานน่าจะเป็นนกหัวขวานเนาะเสียงนั้น นกกระจิบนกกระจอกมีหมดนะคะ เยอะแยะธรรมชาติบ้านสวนนะคะ ก็เลยจะได้ยินเป็นเสียงจิ๊ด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 จ๊บเสียงนกนะคะ ธรรมชาติยังอีกเยอะเลยนะคะ ให้ชมบรรยากาศบนท้องฟ้าแล้วก็นกที่โบยบินไปมาแล้วก็เสียงนกร้อง นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่แวะมาทักทายนะคะ อ่าวันนี้เสียงทุ่งเสียงนกกระปูด โอ้มีทุกนกเลย บรรยากาศท้องทุ่งก็จะประมาณนี้เนาะบรรยากาศบ้านสามสาวยามเย็นนะคะ บรรยากาศจะงดงามธรรมชาติสวยงามนะคะ ใกล้ถนนก็จะมีเสียงรถยนต์ผ่าน เสียงได้ยินเสียงรถนะคะเพราะว่าใกล้ถนนด้วยเนาะ ก็เลยอาจจะไม่ได้ยินเสียงนกร้องชัดเจนแต่เสียงนกลมเย็นๆเริ่มพัดมาแล้ว บรรยากาศยามเย็นสวยงาม โอ้เมฆบนท้องฟ้าสวยงามมากเลยมีทั้งสีเหลืองสีดำนะคะเมฆฝนมีทั้งเมฆฝนแล้วก็เมฆ อะไรนะ แต่ฝนก็ยังไม่ตกเนาะตกแค่สองสามเมตรนะคะเสียงนก เสียงนกร้องนะคะ ธรรมชาติที่สวยงามขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่มาแวะมาทักทายนะคะขอบคุณมากๆค่ะ เสียงนกกระจิบ นกกระจอกมีทุกนกเลยนะคะยามเย็นบ้านสวนสวยงามขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะที่แวะมาทักทายให้กำลังใจกับสามสาวนะคะขอบคุณมากๆค่ะ จ้ะ ช่วงนี้ไม่ได้มีเสียงอะไรที่นะเนาะให้ฟังเสียงธรรมชาติอย่างเดียวเลยแล้วก็ชมบรรยากาศฟังเสียงนกร้อง วายเสียงอะไรดูก่อน
แม่น
อะไรตึกๆกี่ไม่มีอะไรเนาะ
อืม
นกกระจิบ ตัวตัวเล็กๆนะ
ได้เท่าไหร่ห้าสิบสี่จุดห้า
นี่
อ๋อยี่สิบห้าจุด
บรรยากาศยามเย็นขอบคุณมากนะคะที่แวะมาทักทายดูธรรมชาติบ้านเราเนาะสวยงาม นะคะบ้านนานะคะบ้านสวนบ้านนาของสามสาวน่าอยู่มากค่ะ บรรยากาศยามเย็นเสียงนกร้องให้ฟังนะคะ เป็นธรรมชาติที่สวยงามค่ะ ท้องฟ้าสวยงามเสียงนกร้องดอกไม้ บรรยากาศน่าชมทำให้ดูแล้ว สดชื่นสบายตาขอบคุณทุกกำลังใจที่แวะมาทักทายให้กำลังใจกับสามสาวนะคะขอบคุณมากๆค่ะ เถียงนาสตูดิโอครับ สวัสดีครับ ต้องได้ปิดเสียงนะครับวันนี้มีเสียงเครื่องเสียงก็เลย ขอบคุณค่ะที่แวะมาทักทายนะคะ เถียงนาสตูดิโอ ขอบคุณทุกกำลังใจที่แวะมาทักทายนะคะ ปิดเสียงไปเพราะว่ามีเครื่องเสียงเข้ามานะคะ ให้ชมบรรยากาศบ้านสวนสวยๆค่ะ เมฆหมอกแล้วก็เสียงนกไม่ได้ยิน เพราะว่าต้องได้ปิดเสียงเนาะ เมื่อกี้มีเสียงตึงๆตึงๆ ก็เลยให้ชมบรรยากาศบ้านบ้านนานะคะ ท้องฟ้าสดใสเนาะ แล้วก็เสียงนกร้องนะคะ ขอบคุณมากค่ะ คุณเถียงนาสตูดิโอที่แวะมาทักทายครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ทุกๆคนเลยค่ะ ที่แวะมาทุกทักทายทุกช่วงทุกเวลานะคะ สามสาวขอบคุณทุกๆท่านเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ร้อง เสียงนกร้อง นกกระจิบนกกระจอกนะคะ ฟังครับ ธรรมชาติบ้านนานะครับ ชมบรรยากาศบ้านนา ไปเรื่อยๆนะคะขอบคุณทุกกำลังแรงใจค่ะขอบคุณมากค่ะเสียงดังโพด สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ทุกๆคนที่แวะมาให้กำลังใจกับสามสาวนะคะ ในเวลายามเย็นชมบรรยากาศนะคะ มืดแล้วนะคะ เหมือนฝนจะตก แต่ไม่รู้มันจะตกไหมนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ทุกแรง